ที่คำว่าโรค โรค ในภาษาคนภาษาคนธรรมดา หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าโรค แต่ในภาษาธรรมหมายถึง ความเสียดแทงของกิเลส และความหิว กิเลสเสียดแทงเอาความหิวเสียดแทงเอา อย่างนั้นเรียกว่าโรคคำว่าโรคหมายความว่าเสียดแทง ตามตัวหนังสือคำว่าโรคแปลว่าเสียดแทง ที่มันทางกายก็มันโรคภัยไข้เจ็บนั่นเสียดแทงทางกาย แต่คำว่าโรคในภาษาที่ลึกกว่าในภาษาธรรมะนั่นมันเสียบแทงของกิเลสกิเลสมันเสียบแทงเอาเจ็บปวดคือความหิว มันก็เสียบแทงเอาเจ็บปวด จึงเรียกว่าไอ้ความเสียบแทงของกิเลสและความหิวนั่นคือโรค มองกันให้ลึก